ทึกหน่อย สวัสดีคุณตรีครับวันนี้มีเรื่องผีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังเชิญครับผม
ก็ มันก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองได้ประมาณสัก
อ่ะปรบมือให้คุณตรีหน่อย
ประมาณสักต้นปี
ครับ
คือตีไปถือบวชที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเนาะ ซึ่งสำนักสงฆ์เนี่ยก็อยู่แถวๆบ้านนี่แหละ
ครับ
อยู่แถวๆเมืองกาญเรานี่แหละ
ครับ
มันก็เป็นทั้งภูเขาลำไพรอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ทีนี้วันแรกก็ไม่มีอะไรพอไปถึงปุ๊บ เขาให้เราทำวัดเย็นทำวัดเช้าตามปกติ พอเริ่มคืนที่3ที่4พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ใครจะไปลุยป่ากับพระอาจารย์มั่งไปนั่งสมาธิในป่า
อืม
ตรีก็เลยไปกับเพื่อนที่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันประมาณ10 กว่าคน ก็คือไปถึงปุ๊บ เราก็จะเห็นเป็นพื้น เหมือนกับว่าข้างหน้าเราเนี่ยมันมีถ้ำอยู่ พระอาจารย์ท่านบอกว่าเดี๋ยวเราสวด พระมหาจักรพรรดิ ไปด้วยกันนะ พระอาจารย์ก็ นำนั่งทำวัดเย็น แล้วก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆ นู่นนี่นั่น เสร็จแล้วพอพระอาจารย์ท่านนำนั่งสมาธิ ก็ไปลมหอบแบบลูกใหญ่ๆคล้ายๆแบบฝนตกอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วลมเนี่ยก็หยุดลง สักพักหนึ่งตรงที่ตรีนั่งอยู่ ก็จะเหมือนแบบมีผู้ชายใส่รองเท้าคอมแบท
อืม
ซึ่งเป็นรองเท้าทหาร ประมาณนี้ฮะ
อืม
มาเดินวน รอบบริเวณสายสิญจน์ที่เรานั่ง ประมาณนี้ฮะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็มีความเราก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมีเด็กอะ มาจับเนื้อจับตัวเราอะไรประมาณเนี้ย พระอาจารย์ก็พูดตั้งแต่เริ่มนั่งสมาธิแล้วว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามห้ามลืมตาเด็ดขาด
อืม
ห้ามลืมตาและอย่ากระดุกกระดิกนะ ขอเวลาแค่1 ชั่วโมงแค่นั้นเอง ประมาณนี้
อืม
ได้ครบกำหนดเวลาพี่ นะคะพี่ มันเป็นดวงไฟอะพี่
อืม
ค่อยค่อยลอยขึ้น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 
อืม
ลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นหลังจากนั้นที่หลังจากการที่เราเริ่มสวดบทพระมหาจักรพรรดินะฮะ
อืม
ประมาณนั้น แล้วทีนี้ ในสิ่งที่ พวกเรามารู้กันตอนเช้าก็คือว่าที่เราไปนั่งไปสมาธิในป่านั้นน่ะ ก็คือเป็นป่าช้าผีดิบ
อืม โอ้
อย่างคนโดนรถไฟชน
โอ้
อย่างคนโดนรถไฟชน โดนรถชน
อืม
อุบัติเหตุเสียชีวิต
อืม
บางคนนะฮะ เขาก็เอามาฝังเลย
อืม
แล้วก็มีบางหลุมก็คือว่า บางหลุมเนี่ยก็ยังมีหมวกกันน็อกเนี่ยวางอยู่ที่บนหลุมศพอยู่เลยฮะ
อืม
ประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่ตีเจอ
ครับ
แล้วก็จะมีเด็กเหมือนกับว่า เด็กมาบอกแม่แม่ ได้แม่ แม่เราได้ไปเกิดแล้วนะแม่เราได้ไปเกิดแล้วนะแม่
อืม อืม
หนูขอบคุณน้ามากนะหนูไปละบ๊ายบาย
อืม
ซึ่งเป็นน้อง
อืม
ที่ เขาเสียชีวิตจากการที่ว่า เขาและแม่โดนรถชน
ครับ
และถูกมาฝังที่นี่ คือ ที่เราไปนั่งสมาธิเราไปปฏิบัติธรรมกันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
บอกว่าครบ1 ปีแล้วเนี่ยพระอาจารย์ก็จะขุดศพขึ้นมาแล้วก็ทำพิธีล้างป่าช้าทีหนึ่ง
อืม
ก็คือแค่นั้นเอง1 ปีพระอาจารย์ท่านจะขุดศพขึ้นมาทำพิธีล้างป่าช้า1
อืม
ครั้ง ก็ประมาณนี้ค่ะ เรื่องของตีก็มีประมาณ
แล้วคุณตรีไปตรงนั้นเนี่ยได้อุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ผีดิบผีอะไรตรงนั้นไหม
ก็อันนี้คือเราก็ใช้บทสั้นๆของเราอะฮะ ก็คืออิทังโนยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ก็คืออุทิศให้กับเครือญาติเราก่อน แล้วหลังนั้นก็จะเป็นบทเมตตาใหญ่แล้วอินินาปุญญกัมเมนะ ประมาณนี้
เมื่อกี้อีกทางอะไรนั่นบทสวดอะไรครับ
อิทังโนยาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ก็คือเราก็อุทิศให้กับเครือญาติ
จริงๆที่เราจะกรวดน้ำนี่มันนะอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ทำไมอันนี้เป็นอิทังโนนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่อิทังเมครับ
มัน อืมใช้ด้วยมัน ตัวบาลีมัน ตีก็ไม่แน่ใจอะครับต้องไปถามพระอาจารย์ว่าอีทังโนหรืออีทังเมกันแน่
อิทังเมนะผมจำได้อิทังเมนะอ่ะใครจำกรวดน้ำบทกรวดน้ำใช่ไหม
แต่น่าจะเป็นอีทังโนมากกว่ามั้งฮะ ไม่ฮะ ช่วยแนะนำด้วยครับ
ถ้าอิทังเม
ไม่ใช่เอาแบบไหนของพระ
อิทังเมครับเพราะว่าผมจำได้
เอาของ เอาของพระอะพี่โชค
นี่คุณเป็นกำลังใจก็บอกอิทังเมนะครับคุณตรีผมก็เลยแปลกใจว่าเอ้ยอิทังโน มันไม่เคยได้ยินตั้งแต่เกิดมานะ ก็เลยจะถามว่าคาถาบทไหนบทสวดอะไร อ่ะแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับคุณตรี
เสร็จแล้ว ของตรีเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ
อันนิดนึง คุณเป็นกำลังใจให้คุณบอกว่าสวดให้ถูก จริงครับ ภาษาบาลีนี่ถ้าสวดผิด
ฮะ
ความหมายก็ไม่สมบูรณ์นะ พอความหมายไม่สมบูรณ์ สิ่งที่จะเป็นบุญเป็นความ ตามเป้าหมายนั้นมันจะเปลี่ยนไป นะครับผมพยายามสวดให้ถูกนะพยายามสวดให้ถูก อันนี้ผมไม่ได้พูดเอง
เมื่อสักครู่
มีพระเคยบอกไว้ นะครับอย่างที่ทำไมเวลาวันพระใหญ่อะ สวดปาฏิโมกข์จะมีพระอยู่รูปหนึ่งคอยตรวจว่าผิดตรงไหนจะนั่งฟังเลยนั่งจับผิดเลย พอผิดตรงไหนก็จะถามว่า ตรงนี้ผิดแต่พูดคำภาษาบาลีว่ายังไงไม่รู้นะแล้วท่านก็พระที่ สวดปาฏิโมกข์ก็จะย้อนสวดใหม่ให้ถูกต้องนะครับนั่นคือผิดไม่ได้นะครับผม
ก็เมื่อสักครู่นี้ ตรีเห็นหัวกะโหลก
ครับ
คนนี่แหละ ลอยผ่านห
ที่ไหนครับ เห็นรอยที่ไหนครับ
น้าบ้านไป
อ๋อ
ผ่านหน้าบ้านไปประมาณ สองทุ่มครึ่ง นี่เอง
อ๋อ หัวใหญ่หัวเล็กครับผม
นี่ทำไมวันนี้เรา สื่อสารกับวิญญาณได้ผิดปกติ
วันนี้ใช่วันพระไหม
ทั้งเราไม่เห็นนะ วันนี้วันพระเมื่อวานวันโกน
เมื่อวานวันโกนวันนี้วันพระ
วันนี้วันโกน
อ่ะ
วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระค่ะ วันศุกร์วันพระ
วันนี้ 14 แล้วฮะ14เข้าวันพระแล้วฮะ
10 ปีกุมพันวันพันแต่เธอ
อ๋อ
เอ๊ะตรีทำไม
ห้ามร้องเพลงครับห้องนี้ห้ามร้องเพลงนะครับ
มีความรู้สึกว่าทำไมเรา
เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์นะครับห้ามร้องนะครับ
สื่อสาร กับ
ยังมี
ผมแต่ง
สิ่ง
พี่
เองครับ
เพลง
คุณจอมฟังอยู่ไหมครับคุณจอมแจม
ไง
ฟังอยู่พี่โชคฟังอยู่ค่ะ
หมาบ้านใครแสนรู้ร้องเพลงได้ด้วยฮะ
มาเกม
บ้านพี่โชคนี่แหละ
ฉันจะรู้
ข้างล่างค่ะพี่โชค
คุณสงกรานต์
หมาบ้านพี่โชคเห่าก็เก่งหอนก็เก่ง
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณตีพักเบรก แป๊บหนึ่งเปลี่ยนให้คุณสงกรานต์เล่าบ้างเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง